คราวนี้เราลองมาดู รีวิว หลิงหลิงในแมปที่ ห้าสิบ คราวนี้เราจะลองเอาสไปร์ออก แล้วก็เอาหลิงหลิงเข้าตัวเดียว คราวนี้เราจะได้รู้ว่า ตัวหลิงหลิงเนี่ย จะกันสถานะได้เหมือนสไปร์หรือไม่
악행은 용서치 않겠어.
อันนี้ก็เอา
빛의 힘으로
สไปร์ออกจากทีมไปก่อน อันนี้เราก็ลองลุยดู อย่างแมปสิบเนี่ย ห้าสิบเนี่ย มอนสเตอร์ ก็จะมี ตัวที่ใช้คำสาปอยู่หลายตัวอยู่เหมือนกัน อ่า เนี่ย อ๋อ เนี่ย ถ้าเกิดล็อกเป้าว่าตายปุ๊บ พาก็จะขึ้นทันที อ่า อันนี้พอพาขึ้นปุ๊บ อ่า เดี๋ยวรอดูก่อนว่าเวลามอนใช้คำสาปใส่เราเนี่ย เราจะติดไหม อืม อืม ก็ติดนะครับ คำสาป หรือสถานะผิดผิดปกติต่างๆเนี่ย ใช้มามันก็ติด อืม อ่า ติด ตกลงว่าติดนะครับ เมดูซ่าใช้ท่าแล้ว ก็ติด สาพิษก็ติด สาบหิน